พึ่งพากันตั้งสติสำรวมใจของตนให้แน่วแน่พิจารณาตามธรรมะที่อธิบายไปโดยลำดับให้มันเห็นแจ้งไปในใจของตนอย่าสักแต่ว่าฟังเฉยๆฟังแล้้ๆไปเลยไม่คิดว่าจะกำหนดจดจำเอาอะไรเลยอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไระจากการฟังเพราะว่าทุกคนนั้นไม่ได้รู้ไม่ได้ฉลาดมาแต่เมื่อเกิดเกิดมาแล้วเจริญวายใหญ่โตแล้วเราก็จึงได้มาฝึกฝนตนของตอนด้วยการศึกษาและเรียนวิชาความรู้ต่างๆตามวัยเมื่ออยู่ในวัยเด็กก็เรียน หนังสือภาษาของชาติให้เขียนได้อ่านออกคล่องแคล่วอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่ามันรู้มาแต่เมื่อเกิดมาอะไรเกิดมาแล้วก็มาเรียนเอาไม่เมื่อผ่านการศึกษาความรู้ในทางโลกแล้วในฐานะเราเป็นคนไทยนับสือพุทถศาสนา ธรรมเนียมมีอยู่ว่าเกิดมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ยก็ต้องบวชมันถือกันเป็นธรรมเนียมมาอย่างนั้นดังนั้นแหละเมื่อผู้ที่ผ่านการศึกษาเล่าเรียนมาแล้วบางคนก็เลยเข้าวัดบวชเป็นสามนเณรเมื่ออายุยังไม่ครบยี่สิบ เมื่อมีศรัทธาแรงกล้าก็มาบวชเป็นสามเณรไปก่อนอย่างนีนะ้เมื่ออายุครบบวชพระแล้วก็บวชพระต่อไปอีกอันนี้มันเป็นธรรมเนียมกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนู่นเหมือนอย่างในตระกูลของพระพุทธเจ้านั่นนะเรียกว่าพวก,พวกสักการัราช ว่อน,นี้ตามประวัติของพระอนุรุทธะพระอรุทธะนี้ท่านมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งที่ว่าท้ามหานามสองพี่น้องมาปรึกษาหารหือกันบ่นี้เอ๊นี่ตระกูลอื่นๆนะเขายังออกบวชกันตามสเสด็จพระบรมศาสดาซึ่งเป็นพระญ,ญาติ ผู้ใหญ่ของพวกเราอ่ะวันนี้ในครอบครัวของเราเนี่ยเรายังไม่มีใครออกบวชตามเสด็จเลยว่างั้นเราสองพี่น้องเนี่ยอา้าวใครจะไปบวชน้องจะไปบวชหรือว่าหรือว่าพี่จะไปบวชเรามาตกลงกันเอ๊ะ อรุทธานี่ก็พูดกับพี่ชายว่าน้องเห็นจะไปบวชไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นผู้สุขุมมาราชาติไม่เคยกากกรรมลำบากอะไรเลยอย่างนี้แล้วจะไปบวชคงไม่ได้หรอกผู้พี่ชายว่าเออถ้าถ้าแกไปบวชไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่จะไปบวชแต่ว่าให้น้องศึกษา ความรู้เกี่ยวกับ,ก,บการทำนาทำสวนนะเพราะว่าตระกูลของเราเป็นตระกูลชาวนาเป็นผู้ทำนาสมัยนัะนะ้นถึงแม้เป็นกษัตริย์เป็นเชื้อเจ้าก็ทำนากันเป็นพื้นเลย mm. ดังนั้นน้องจะมาศึกษาเอาความรู้ในการทำนาเสียดังที่จะเล่าให้ฟังการทำนานี่เหมือนกันเริ่มตั้งแต่ไถแต่คลาดแล้วก็วาน เมื่อกล้ายาวขึ้นมาแล้วก็ถอนออกไว้ปักดำอะไรท่านก็บรรยายไปให้ฟังจนตลอดได้เก็บเกี่ยวจนได้นวดขนเข้าขึ้นยุ่งขึ้นช้างพออนุธะได้ฟังอย่างนั้นท้อใจวานี้โอ้แหมการทำนาทำสวนนี่มันยากลำบากเหลือเกินนี่น้องไม่เอาแล้วไม่ทำหรอก น้องแกนหนีไปบวชขอให้พี่ทํานาเลี้ยงอพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปซะเออถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะทำเหมือนพระอนุรุทธ,ธ,ธาก็ไปกราบลาบมารดาวนี้มารดารักหลายรักลูกไม่อยากให้บวชเลย อันดทาก็ไปอ้อนวอนหลายครั้งหลายหนมารดาก็หาอุบายพูดถ้าว่าแกจะบวชจริงๆนะก็ให้ไปชักชวนเอาเอาพัทธิยะผู้เป็นสหายของลูกนั่นนะไปบวชด,ด้วยกันหวังนั้นแม่จึงจะยินยอมให้ไปบวช ตอนนี้อนุทาะก็เลยไปหาเพื่อนหา <c oughs> เพื่อนไปชี้แจงเหตุผลให้เพื่อนฟังว่าโอ้ยการบวชของเราเนี่มันเนื่องอยู่กับเพื่อนเนอววางั้นพราะมาดาของเรามีพันทะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนจงออกบวชด,ด้วยกันกับเราเถิดพัทธิยะกุมมารก็ ไม่ขัดเหมืนนี่เอาบวชก็บวชนนเนี่ยก็เลยไปบวชด,ด้วยกันสองสหายพระธิาเนี่ยเป็นพระราชานะเป็นผู้ครองเมืองนะอยู่แต่ว่าเมื่อเพื่อนสักชวนกันแล้วตกลงกันได้แล้วนี่เพื่อนก็สละราชสมบัติไปบวชได้เลยออย่างนี้แหละ <c oughs> บวชพมาแล้วเรียนกรรมฐานกับพระพุทธเจ้าแล้วไปประกอบความเพียรไม่หยุดไม่ยัง้งไม่ท้อไม่ถอยในที่สุดก็ได้สำเร็จอร,รหัตตผลทั้งสองพระองค์ท่านส่วนพระพัทยะนั้นเปล่งอุทานในที่ต่างๆว่าสุขหนอสุขหนอว่างัน้น พระทั้งหลายไม่รู้ก็ไปวิจารณ์กันว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้เพื่อนบนน่นมต่ว่าสุกหนอสุกหนอนี่เข้าใจว่าจะนึกถึงน่าจะสมบัติขึ้นมาเป็นอารมณ์แล้วก็ดีอกดีใจนึกถึงได้พูดออกมาอย่างนี้ <c oughs> ก็ไปกราบทูลพระศาสดาให้ทรงทราบพระศาสดาจึงได้ให้เรียก พระทธิยะมาพระองคโลกทรงรับสั่งถามการที่เป่งอุทานออกมาว่าสุกหนอสุกหนอนั้นด้วยเหตุผลกลใดพระทธิยะก็กราบทูลพระอ,องค์ว่าที่ข้าพระอ,องค์เป่งอุทานออกมาว่าสุกหนอสุกหนอนี่ไม่ใช่ปารลบราชสมบัติพระสถานอะไรอย่างนั้นคือว่าตั้งแต่ข้าพระอ,องค์ เป็นพระมหากษัตริย์สวยราชสมบัติอยู่นั้นสะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายอยู่อย่างนั้นะทั้งที่มีทหารตำรวจอะไรแวดล้อมอยู่พน,นั้นนะมันก็ยังไม่ไวยที่จะคิดสะดุ้งกลัวภัยอันตรายต่างๆที่จะบังเกิดมีขึ้นว่างั้นหาความสบายใจไม่ค่อยได้วัน <c oughs> นี้เมื่อข้าพระองค์บวชเข้ามาแล้ว อันนี้มาเจริญสมถาวริปัสนาเข้าไปจะได้เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงขึ้นมาแล้วหายกลัวเลยว่างั้นความกลัวทั้งหลายล้วหายไปหมด <c oughs> จิตใจวิเวกวังเวงไม่มีห่วงไม่มีอะไรกับสิ่งใดทั้งหมด อยู่ที่ไหนก็ไม่สะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายต่างๆะจะไปอยู่ป่าเขาลำเนาภัยอยู่ในถ้ำในหิวที่ไหนก็ตามดังนั้นข้าพราะองค์จึงได้เปล่งอุทานออกมาว่าสุขหนอสุขหนอ,หนอ,หนอดังนี้ <c oughs> พระองค์เจ้าก็ทรงรับทราบว่าเป็นอย่างนั้นจริงแต่สุขของท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วมันไม่ใช่สุข เจือดู่ด้วยอามิต h เจืออยู่ด้วยกิเลสตัณหาอะไรเลยมันเป็นสุขอันบริสุทธิ์สดใสจริงๆ <c oughs> มันแตกต่างจากความสุขของผู้ยังละอาสวะกิเลสไม่ได้อันนั้นมันสุขเจืออยู่ด้วยอาม i ตรอา m i ตรในที่นี้ท่านหมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆนั่นแหละเมื่อผู้ใดแสวงหารูปเสียงกิน่นรสเครื่องสัมผัสอันนนั้นได้มามากเอ,อม้กายกองสนุกใช่สนุกใจอย่างเนี้ถือว่าตนเป็นสุขสบายดีอ,อ่มันเป็นเงินสุขอันนั้นเลยว่าสุขเจืออยู่ด้วยเงินด้วยท้องเข้าของ ทีนี้ต่อไปถ้าเงินทองเข้าของนั้นหมดลงความสุขนั้นมันก็หายไปตามกันหมดไปตามกัน <c oughs> อันนี้ะที่ว่าความสุขที่เจืออยู่ด้วยอามิตรคือวัตถุสิ่งของนั้นไม่จีรังยั่งยืนให้พึ่งพิจารณากันให้ดีอมื่นี้ท่านผู้ทําจิตให้บริสุทธิ์แล้วนี่ท่านมีจิตใจตั้งมั่นอยู่เป็นหนึ่งไม่มีสองมีสาม ไม่มีสิ่งใดที่มาพเน่าพนอจิตใจของท่านให้เป็นสุขสบายเรียกว่าเมื่อละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้วจิตนี้ไม่มีกังวลอะไรไม่เดือดร้อนกับสิ่งใดแล้วก็เป็นสุขตลอดไปเลยเป็นสุขสม่ำเส,สมอไปเลยถึงแม้ว่าจะขาดแคลนปัจจัยเครื่องอาศัยภายนอก อย่างนี้ท่านก็ไม่เดือดร้อนจะมีอะไรไม่มีอะไรท่านก็ไม่เดือดร้อนเลยเพราะว่าท่านไม่ไม่ได้อาศัยปัจจัยเหล่านั้นเป็นอารมณ์ก่อให้เกิดความสุขความสบายใจท่านไม่ได้อาศัยเลยท่านอาศัยความสงบนั่นเป็นเครื่องอยู่เลยเพียวเดียใจที่สงบจากอาสวะกิเลสต่างๆเหล่านั้นนับว่าเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของท่าน ผู้บริสุทธิ์แล้วอันนี้นายเพิ่งพากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะพระาศาสดาทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัทปฏิบัติไปแล้วละกิเลสไปพร้อมเลยพยายามละกิเลสให้น้อยให้เบาบาง ไปเรื่อยๆความหมายนะ่ะก็เหมือนอย่างข้อปฏิบัติสามประการนะของคฤหั์ได้แก่ทานศีลภาวนานะเมื่อคฤหั์ปฏิบัติตามนั้นไปความโลภความโกรธความหลงมันก็เบาบางลงมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะทีนี้นักบวชก็ทรงสอนให้เจริญไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าหน้าบวดไม่มีวัตถุเข้าของอะไรจะมาให้ทานได้ก็ตั้งสติสำรวมกายวาจาของตนให้บริสุทธิ์ไม่ล่วงสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ต่างๆเช่นนี้แล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้เว้นจากบาปได้นั่นเป็นผู้ไม่สร้างบาปขึ้นในกายวาจาใจของตนนั่นีน่้เมื่อสำรวมใจ เมื่อสำรวมกายวาจาด้วยดีมีศีลบริสุทธิ์จิตใจก็เบิกบานผ่องใสเมื่อน้อมใจลงสู่ความสงบมันก็ลงได้ง่ายแม้ผู้ครองเรือนก็เหมือนกันเลยการที่จิตใจมันสงบลงไม่ได้นั้นเพราะมันมีบาปตัวเองสร้างบาปขึ้นมาแล้วบาปนั้นนึงก็ไปรบกวนจิตใจให้สงบไม่ได้เพราะว่าลักษณะของบาปมันเป็นอย่างนั้น จะว่าเป็นมารก็ถูกมันคอยขัดคอยขวางไม่ให้เราหลุดพ้นจากอำนาจของมันไปได้เลยอย่างนี้แหละ <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านรู้อย่างนี้แล้วท่านจึงไม่ย่อท้อต่ออำนาจของกิเลสนั้นเมื่อกิเลสชนิดไหนมันเกิดขึ้นท่านก็ต่อสู้ทำความเพียร โดยน้อมเอาพระธรรมคำสอนอันเป็นคู่ปรับกับกิเลสนั่นๆแหละมาเจริญนี่เส้นอย่างว่ามันคิดโลภเร่งเพ่งเร่งอยากได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนอย่างนี้นะอ่าก็มานึกถึงสันตุติธรรมพระศาสดาทรงตรัสด้วยว่าสันตุถีประมังท่านังความยินดีตามมีตามได้เป็นทรัพย์อันประเสริฐนี่ เอาพระพุทธภาเิตข้อนี้มาวิจารณ์ดูมันหมายความว่ายังไงความยินดีตามมีตามได้นั้นเมื่อวิจารณ์ดูมันก็รู้ได้ตนสแสวงหาเข้าของเงินทองมาได้มาโดยทางที่ชอบแล้วจะมากกว่าดีน้อยกว่าดีกว่ายินดีพอใจใช้สอยอยู่เท่านั้นแม้คนอื่นจะมีมากกว่าตนก็ไม่เดือดร้อนไม่น้อยเนื้อต่ำใจกับความร่ำรวยของคนอื่น อันนั้นก็เป็นบุญของเขาเราบุญน้อยเราก็มีตามน้อยถ้าหาว่าตนต้องการให้มีมากตนก็ทำบุญให้มากทำความดีให้มากเข้าไปอย่าไปแย่งเอาสมหวัิผู้อื่นมันเสียเกียรติของความเป็นมนุษย์มีวัยสอนใจของตนเข้าไปอย่างนี้มันก็สามารถปฏิบัติอยู่ในสัรตุถีธรรมนั้นได้เลยความโลภก,ก็ครอบงมจิตใจไม่ได้ อย่างนี้แหละถ้าบุคคนมาเจริญเมตตากรุณาอยู่ทุกวันทุกคืนไปพิจารณาดูตัวเองและวิดาดูคนอื่นสัตว์อื่นให้เห็นลงไว้ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งที่เป็นบัณฑิตทั้งที่เป็นคนพานทั้งที่เกิดในตระกูลสูงแล้วเกิดในตระกูลต่ำอันโมนี้ไม่เป็นของแปลก เมื่อมาพิจารณาลงไปแล้วว่าทุกคนเกิดมาแล้วความแก่ก็บีบคั้นเข้าไปร่างกายก็สุดโทมไปเหมือนกันจะจะเป็นคนร่ำรวยมั่งมีจะเป็นเศรษฐีเป็นพระราชามาหากษัตริย์ก็ไม่มีอ,อำนาจอันไดที่จะมาปิดป้องมาให้ร่างกายนี้ชำรุดสุดโทมได้ไม่มีเลยเนี่ยทั้งคนจนทั้งคนรวยทั้งคนมีเกียรติยศชื่อเสียง มีเหมือนกันหมดเมื่ออยู่นานไปร่างกายก็สุดโทรมไปโรคภัยก็เบียดเบียนไปคนสุดท้ายหมดบุญหมดกรรมแล้วก็ต้องแตกตายทำลายขันลงไปนี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเพ่งพิจารณาดูทั้งนับแต่ตัวเองเนี่ยออกไปถึงบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแล้วจะจึงเห็นได้ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เราควรจะเห็นใจซึ่งกันเลยกันควรจะสงสารกันถ้าเราพอที่จะมีปัญญาช่วยเหลือใครตกทุกข์ได้ยากลำบากเราก็ช่วยไปเท่าที่จะช่วยได้าว่าใจมันโน้มลงไปอย่างนี้แล้วมันก็ไม่คิดที่จะเบียดเบียนใครแล้วไม่คิดที่จะโกรธใครแล้ววันนี้นะความโกรธมันก็เบาบางลงอืมไปอย่างนั้น แต่ถ้าใครไม่ดำรีตรีตองอย่างว่านี่นะมันก็จะเป็นเหตุให้ถือเขาถือเราอย่างว่านี่นะเดี๋ยวเขาว่าให้เราเขายกโทษเราเราก็จะไม่ยอมให้เขาต่อว่าหรือยกโทษอย่างนี้มันเสียเกียรติความเป็นมนุษย์ก็ต้องตอบโต้กันไปก็ต้องเกิดความโกรธขึ้นอย่างรุนแรงเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาดกันไป ผูกกรรมผูกเวรกันไปอกรรมเวรก็น่วงเหนียวไปในวัตนี่นะไปเจอกันที่ไหนก็เป็นอันสังหารกันในที่นั้นทําทุกข์ให้แก่กันในที่นั้นไปพอพิจนาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เบื่อแล้วเบื่อกรรมเบื่อเวรเบื่อต่อการเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่าเลยงดแล้วเราไม่เบียดเบียนใครละใครจะมายั่วยวนชวนทะเลาะเราก็ไม่เอาเราอาโหสิกรรมให้หมดเลย นี่ถ้าว่ามาดำริตรีตองในใจได้อย่างนี้แล้วผู้นั้นก็รักษาสินได้เลยวันนี้เนี่ยก็มีศิลบริสุทธิ์ความโกรธความพยาบาททั้งหลายมันก็เบาบางลงไปจากกิจใจได้นี่แหละ้อปฏิบัติในพุทธศาสนานะมันเป็นเครื่องบรรเทากิเลสตัณหาอ้อยเบาบางลงไปแต่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะต้องมีอุบัยแยบคลายในใจอย่าง,างที่แนะนำมานี่แหละ กิเลสมันถึงจะเบาบางลงได้คือว่าเราต้องสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจก่อนเมื่อคุณธรรมนั้นเกิดขึ้นในใจแล้วกิเลสมันก็ตั้งอยู่ในใจไม่ได้เพราะว่าจิตไม่ส่งเสริมมันนี่จิตมาถ่งส่งเสริมคุณธรรมมันเป็นกุศลคือเมตตากรุณานี่นะเน่แน่เมื่อจิตมาส่งเสริมเมตรรมมตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ไปอย่างนี้ ไอ้กิเลสคือความโกรธของมพยาบาทมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะจิตไม่ส่งเสริมมันเพราะว่ากิเลสก,ก็ดีบุญกุศลคุณธรรมความดีอะไรๆมันเกิดขึ้นจากจิตนี้ทั้งนั้นเลยถ้าจิตไม่คิดอย่างใดแล้วสิ่งนั้นไม่เกิดแล้ว <c oughs> นี่ขอให้พากันเข้าใจดังนั้นเราอย่าไปส่งเสริมมันความโกรธความเกลียดกันความพยาบาทกันหมนี่นะ มันก่อทุกข์ให้ไปในสงสารไม่รู้จักจบจักสิ้นก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้เมื่อปัญญามันสอนจิตเข้าไปในจิตมันเห็นตามปัญญาแล้วมันมันก็งดเลยไม่ส่งเสริมความโกรธแล้ววันนี้นะอะมาเจริญเมตตากรุณาทุกวันทุกคืนเข้าไปอืเช่นนี้แล้วก็ทําให้กิเลสเหล่านี้ละน้อยเบาบางลงไปด้วยข้อปฏิบัติเหล่านี้เองสุดท้ายก็มาภาวนา ผู้ที่มาภาวนาเข้าไปมันก็ทำให้ความหลงนั่นเบาบางออกไปจากกิจใจไอความหลงนี่ไม่ใช่อื่นไกลหรอกคือบุคคลมันส่งแต่จิตออกไปข้างนอกนู่นไหลไปตามสัญญาอารมณ์ที่เป็นอนดีตอนาคตอยู่อย่างนั้นนไม่ยอมทวนกระแสจ,จิตเข้ามาในปัจจุบันนี้นะ ทีนี่มันก็เลยไม่รู้เรื่องตัวเองไงตัวเองคิดผิดเห็นผิดยังไงก็ไม่รู้อะคิดเป็นบาปหรือคิดเป็นบุญก็ไม่ค่อยรู้เลยอะเพราะมันไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาหาต้นตอของมันอ่ะมีแต่ส่งใจคิดซ่้านออกไปข้างนอกนี่ลักษณะของความหลงให้พากันเข้าใจทีนี่วิธีระงับความหลงหล่านี่ก็ทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี่เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไป ดังที่เคยแนะนำมาเล่าๆเล่าๆมานั่นแหละเมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าออกนี่ไม่ท้อไม่ถอยเข้าไปไม่ยอมปล่อยให้จิตมันคิดสร้างออกไปเหมือนแต่เดิมแล้วจิตนี้มันก็ค่อยสงบลงสงบลงเพราะว่ามันมันไม่มีโอกาสที่จะคิดส่งออกไปข้างนอกแล้วมันมันก็ค่อยสงบลงไปทีละน้อยเดนน้อยไปแหละจิตนี้นะ คือว่าจิตนี่มันมันมาค้างอยู่ในอารมณ์นะอืมมันไม่ลงสู่ที่เดิมของมันในเมื่อมันยึดอารมณ์มันใดไวนะ้จิตนี้มันก็ฟูอยู่ตามอารมณ์ต่างๆอลองสังเกตดูทีนี้พอเรากําหนดละอารมณ์มันนั่นได้แล้วเมื่ออารมณ์เหล่านั้นดับลงไปเนี่ยจิตมันจะจมลงไปเลยวันนี้นะ จมลงไปหาที่เดิมของมันที่เดิมของมันคือมันที่สงบอืมที่สงบที่เดิมของจิตนี่นะเมื่อมันปล่อยวางเรื่องราวต่างๆภายนอกได้แล้วมันก็เข้าไปสงบอยู่ในที่เดิมของมันนั่นแหละที่ท่านเรียกว่าสัมมาสมาธิแปลว่าตั้งจิตไว้ชอบคือตั้งจิตไว้ในความสงบในความสว่างเบิกบานนี่นะ ทาศาสาราทรงตัสว่านี่แหละคือตั้งกิดไว้ชอบไม่ไปผูกพันกับสิ่งใดๆภายนอกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นให้พึ่งพากันฝึกเข้าไปจเจริญเข้าไปการทำใจสงบเนี่ยนวัาสำคัญมันเป็นพื้นฐานของปัญญาถ้าใจไม่สงบแล้วปัญญาในทางธรรมจะเกิดไม่ได้เมื่อปัญญาในทางธรรมเกิดไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมของจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ได้แก่อริยสัจเจธรรมทั้งสี่นั้นได้จุดมุ่งหมายการอบรมฝึกฝนจิตใจนี่ให้เพื่อใจให้หมันสงบลงแล้วก็เพื่อให้ปัญญามันเกิดขึ้นเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วก็จะได้รู้แจ้งในอริยสัจจธรรมทั้งสีน่นี้นี่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงนะจุดมุ่งหมายของการ จเจริญธรรมะวิปัสสนา,านะ่ะมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่าพากันละเลยอย่าไปนึกว่าเรานี่มันบุญน้อยเราบวชมาเพื่อพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยก็เอาละหรือถ้าเป็นเครืองหัดก็เหมือนกันเราปฏิบัติศาสนานี่ก็เพื่อให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยเพื่อให้บุญคุศลเป็นที่พึ่งของตนไปเบื้องหน้า เท่านั้นเราคงไม่มีหวังจะได้มักได้ผลอะไรแล้วคนใดมีความคิดอย่างนี้หรือว,ว่าพูดอย่างนี้นะคล้ายๆกับว่าตีตนตายก่อนไข้ดังที่โบราณท่านว่าไวนะ้นั่นพอเจ็บไข้ได้ป่วยลงเราเข้าใจว่าตนจะตายแล้วใครเอายามาให้กินก็ไม่ยอมกินอ่ะไหนๆมันจะตายอยู่แล้วไม่ต้องกินมันละอืออย่างนี้อนะ่ะที่โบราณท่านว่าตีตนตายก่อนไข้ อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นเลย,ยถึงอย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างไรเราก็ไม่ได้มักได้ผลอะไรหรอกในชาตินี้นะพอคิดอย่างนี้เราก็ท้อใจไม่นำพาไม่ไม่ดูดดื่มในข้อวัดปฏิบัติเลยใจเฉยชาไปเลยอย่างนี้นะนั่นลนะ่ะมันก็เรียกว่าตนยังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้บำเพ็ญคุณธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงไว้นี้ให้เกิดมีขึ้นในใจของตน เราไปนึกว่าตนจะไม่ได้มักได้ผลตนจะไม่สามารถลากกิเลสได้เลยอย่างนี้นะมันไม่ถูกเราต้องทําลงไปก่อนไหมเมื่อเราทําลงไปแล้วคุณธรรมอันดีงามบางเกิดขึ้นในจิตใจแล้วมันรู้เองแล้ว่าเนี้มันรู้ว่ากิเลสมันเบาบางไว้ไปจากจิตใจมันรู้ด้วยตนเองมาอะไรแบบนี้เป็นอย่างนั้น ใครรู้ให้ไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะใครทําคนนั้นรู้เองนะเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทํากันให้เกิดความรู้ความเห็นขึ้นด้วยตนเองให้ได้ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้